สวัสดีครับผู้มัวหมองทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเก็บคัมภีร์ม้วนจารึกของราชวงศ์ทั้งสามเล่มกันนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าสายเวทจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆในช่วงต้นเกมนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ คัมภีร์ม้วนที่หนึ่งเราสามารถเรียนวงแหวนดาบจรัสและดาบลมกรดคาเรียได้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเริ่มที่จุดวาร์ปทะเลสาบอากิวฝั่งใต้ และเดินมาบริเวณตรงนี้ได้นะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ จะเป็นคล้ายๆสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณศพตรงนี้ครับ คัมภีร์ม้วนที่สองมีสะเก็ดหินจรัสใหญ่และสะเก็ดหินจรัสลมกรดเจอได้บริเวณจุดพรผาติดทะเลสาบครับ เพื่อนๆสามารถควบทอเรนมาได้นะครับ บริเวณป้ายหลุมศพตรงนี้จะมีให้เราเก็บได้เลยครับ คัมภีร์ม้วนที่สามมีสกิลดาวหางหินจรัสและฝนดาวตก เจอได้ที่มหาวิทยาลัยลูคาเรียใกล้กับบริเวณจุดพรห้องหนึ่งในอาคารเรียนครับ จากบริเวณจุดพรเมื่อเราออกประตูมานะครับ จะเจอกับไอเทมอยู่บริเวณห้องด้านซ้ายมือให้เราเก็บตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อได้คัมภีร์มาแล้วเพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปมอบให้กับอาจารย์เพื่อเรียนรู้สกิลนะครับ เพื่อนๆสามารถมอบให้กับมิริเอล บาทหลวงที่โบสถ์ผูกชะตา หรือจะมอบให้กับอาจารย์เซเลนก็ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างคลิปผมจะขออนุญาตมอบให้กับมิริเอลอาจารย์เต่านะครับ ให้เพื่อนๆทำการพูดคุยแล้วก็มอบม้วนจารึกให้ได้เลยครับ สามารถมามอบได้ทีละเล่มก็ได้นะครับ หรือจะมามอบทีเดียวสามเล่มเลยก็ได้ครับ จากนั้นให้เราเรียนรู้คาถาที่เราต้องการได้เลยครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างสกิลกันนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอให้เพื่อนๆเล่น Elden Ring อย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ